รถเก๋ง ECO CAR ขนาดเล็กประหยัดน้ำมันแล้วก็ประหยัดค่างวดในกระเป๋าของคุณด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็นเซลล์หรือต้องเดินทางบ่อยต้องใช้รถบ่อยนะ มันตอบโจทย์มากทุกคนเพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆทำความสะอาดมาให้อย่างดีรถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน คือน้องมีความแบบพอดิบพอดีกับ ผู้หญิงสรีระที่รูปร่างหน้าตาน่ารักขนาดนี้ <laughs> แอว มีอะไรให้ วิดีโอไปตัดแหละ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับน้องมิ้นไม้ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาดูรถเก๋ง ECO CAR ขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน แล้วก็ประหยัดค่างวดในกระเป๋าของคุณด้วยค่ะ กับนี่เลย น้อง Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX นะคะ Dynamic Shield ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เท่านั้นบอกเลยว่าค่างวดนะคะ ไม่เกิน ห้าพัน อย่างแน่นอน ใครเครดิตดี ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลย ดอกเบี้ยพิเศษได้รับอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นตัวรถกันเลยค่ะ ปะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นตัวรถของ น้องตัวเล็กกันดีกว่าค่ะ มาเลยจ้ะตัวรถของเขานะคะเขาจะเป็นสีเทานะคะ อันนี้บอกเลยว่าสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยังไม่เคยผ่านการทำสีเลยอันนี้ดูดิมีร่องรอยแบบตามการใช้งานนะคะ ที่แบบเป็นพวกรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะคะ อยากให้เห็นว่าเป็นคือรถเพิ่งเข้ามาจริงๆ แล้วก็คือเดิมจริงๆเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ ตรงตรงด้านล่างนะคะเขาจะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้ แต่นี่ก็คือยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะ แต่ใครจะเอาไปใส่เพิ่มก็ไปใส่ได้นะคะ ซื้อหลอดไฟสปอตไลท์มาใส่เพิ่มได้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นโฉม Dynamic Shield นะคะ ก็จะเป็นความตัดนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ หน้าตัดแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยเท่ๆนะคะ จริงๆถ้าเกิดใครเป็นสายแต่งรถนะอยากจะบอกว่า แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรแล้ว เพราะด้วยความเป็นรูปทรงของเขานะคะ มันเท่ในตัวเขาอยู่แล้ว ดูดูเท่ดูแบบดูคมดูอะไรในตัวเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดแต่ใครจะแต่งเพิ่มใส่สเกิร์ตรอบคันก็คือหล่อแล้วนะคะอ่ะ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะมาพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะคะ ที่เปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่ นี้ มาด้านหลังกันหน่อยดีกว่านะจ๊ะอ่ะด้านหลังนะคะเขาก็จะมีสปอยเลอร์เล็กๆนะคะ ไฟเบรกตรงที่สามนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดด้วยกันนะคะสองจุดด้วยกัน มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีระบบไล่ฝ้าพร้อมเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะโหบอกเลยว่าห้าประตูตอบโจทย์อยู่แล้วพูดกันทุกคลิปนะคะรถเก๋งเล็กห้าประตู เรื่องการขนของเขาก็ตอบโจทย์ให้เหมือนกันใครที่แบบเป็นสายแบบขายของหรือแบบว่าอาจจะแบบขนของเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่าเป็นเซลล์เป็นอะไรเอกสารเอกสารกล่องเกิ่งอะไรเยอะอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ดีด้วยนะคะแล้วอย่างถ้าเกิดใครที่แบบว่าเป็นเซลล์หรือต้องเดินทางบ่อยต้องใช้รถบ่อยนะ มันตอบโจทย์มากทุกคนเพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะเดี๋ยวจะพับให้ดูก็ได้นะจริงๆคือแบบกว้างมากนี่แค่ดึงอย่างนี้ พับลงไปแบบนี้เลยนะคะกว้างจริงนะคะขนของได้เยอะจริงเอาติดอะไรล่ะอ่ะ เห็นไหมขนของได้เยอะจริงนะคะส่วนม่านบังสายตาตรงนี้ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ใช้ก็ดีนะคะเอาไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอะไรเวลาที่คุณปิดรถเนี่ยเวลาคุณปิดอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหม เขาจะเป็นเหมือนที่บังสายตา เวลาใครมาส่องรถของคุณว่าเอ๊ะเอาอะไรวางไว้ข้างล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะได้แบบว่าไม่เห็นนะคะตอนนี้อย่าลืมนะบ้านเราพี่มิตรเยอะมากเลยนะคะไม่ใช่มิตรแท้นะคะมิจฉาชีพนี่แหละเยอะมากนะคะมันก็ช่วยในเรื่องของการบังสายตาจากคนข้างนอกนะคะว่าเอ้ยเราเอาของสำคัญอะไรไว้ในรถบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะมาดูข้างใต้กันหน่อยนะคะรุ่นนี้เขาจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะทุกคนแต่เขาจะเป็นตัว ชุดเติมลมฉุกเฉินนะคะ แล้วก็มี ที่ถอดบล็อกล้อมีสายลากจูงอะไรพวกนี้แหละนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงซื้อรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่มีอะไรให้คะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ค่ะหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ใครที่แบบว่าใช้รถแล้วรถน้ำมันหมดรถยางแตกนะคะ สตาร์ทไม่ติดลืมกุญแจในรถ อะไรก็แล้วแต่คุณสามารถโทรตรงบริการตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยคุณหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงทั่วประเทศเลยนะคะ เอาเป็นว่าซื้อที่นี่ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนจ้ะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ ตัวล้อของเขานะคะเขาก็จะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้ล้อเดิมๆจากโรงงานเลย น้องจะเป็นขอบสิบสี่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครจะแบบเอาไปเปลี่ยนแม็กนะ ก็ใส่ขอบสิบห้าก็กำลังสวย แต่ถ้าเกิดไม่ชอบอะไรที่มันแบบตกแต่งนะคะ อยากจะขับเดิมๆ อันนี้ก็โอเคนะคะ สวยเลยขอบสิบสี่กำลังกำลังเหมาะกับตัวรถของน้องนั่นแหละนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ จะพาทุกคนไปดูออปชันข้างในกันนะคะ ว่าน้องมีออปชันอะไรบ้าง คันนี้บอกเลยว่า ออปชันระดับปานกลางนะคะ ใช้งานได้จริงด้วยอ่ะไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ภายในของ Mitsubishi Mirage คันนี้แล้วนะจ๊ะ บอกเลยว่า ข้างในนะน้องไม่ได้ดูแคบหรือดูเล็กหรืออะไรเลย คือน้องมีความแบบพอดิบพอดีกับ ผู้หญิงสรีระที่รูปร่างหน้าตาน่ารักขนาดนี้ <laughs> แอว มีอะไรให้ วิดีโอไปตัดแหละ อ่ะนะคะ อยากจะบอกว่าน้องอ่ะมีความกระทัดรัดเล็กน่ารักนะคะ คือน้องอ่ะจะเหมาะกับเอ่อคนที่แบบมีรถคันแรกนะคะเพิ่งหัดขับรถหรือไม่ได้ใช้รถไม่ได้ใช้งานน้องเขาหนักมากอะไรนะ เช่นแบบรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ซื้อกับพงกับข้าวแต่เขาก็สามารถไปต่างจังหวัดไปอะไรได้ปกตินะแล้วคือมันดีตรงที่ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ง่ายต่อการจอดรถมากๆ เพราะว่าน้องมีความเล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ออปชันของตัวรถของข้างในกันดีกว่านะคะ ในส่วนของระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ พวกกระจกนะคะ ก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลย มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับนะคะ กระจกแม้กระทั่งกระจกมองข้างอ่ะที่เป็นหูช้างนะคะ ก็จะเป็นแบบพับแล้วก็ปรับมือแบบนี้เลยนะคะ ก็คืออัตโนมัติหมดเลยนะคะ ไม่ต้องแบบเอามือไปยื่นพับเองหรือปรับเองเลยนะคะ ก็สะดวกสบายดีนะคะพวงมาลัยของเขาก็จะมีระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แบบเล็กๆน้อยๆถึงปานกลางนะคะ ก็คืออย่างที่มิ้นบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า ออปชันข้างในอ่ะคือใช้งานได้จริง ใช้งานจริง เอาง่ายๆดีกว่าเป็นเป็นออปชันที่ให้มาแล้วแบบต้องใช้งานแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานจริงนะคะ เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาให้ออปชันมาเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ อย่างสมมุติว่า Cruise Control อย่างเงี้ยบางรุ่นให้มาถามว่า ได้ใช้กันจริงไหมก็ ก็มีก็มีบ้างแต่อาจจะไม่ได้ใช้ตลอดนะคะ แต่เนี่ยออปชันของน้อง Mirage ที่ให้มาเนี่ยมิ้นมองว่าเขาให้มาแบบกำลังดีแล้วก็ใช้ได้ใช้ใช้จริงในแบบในการขับรถอะเอาง่ายๆนะคะ เช่นนี่เลยพวงมาลัย multifunction เห็นไหมเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสัญญาณเปลี่ยนเครื่องวิทยุอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ก็เวลาเราขับรถอย่างนี้นะทุกคน เราจะฟังเพลงใช่ไหมเราแบบบางทีก็ว่าอยากจะฟังดังบางทีอยากจะฟังเบาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องเอื้อมเอามือไปแล้วก็สายตาจะต้องแบบ คาดจากข้างหน้าอะไรเงี้ยเอามือกดได้เลยจ้ะหรือแม้กระทั่งฟังวิทยุอยู่อยากจะเปลี่ยนคลื่นอ้าวเพลงเพลงนี้ยังไม่สะใจยังไม่สะดวกยังไม่อยากจะฟังเพลงนี้ยังไงเปลี่ยนกด เลื่อนแค่นี้ มันก็จะเปลี่ยนคลื่นเพลงให้หรือแม้กระทั่งเราเชื่อมต่อบลูทูธอยู่เราเปิดเพลงโทรศัพท์ของเราอยู่เนี่ยเพลงนี้รู้สึกว่าไม่อยากฟังเลยไม่เข้าหูนักร้องเจ้าชู้เหลือเกินไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเพลงก็ได้นะคะก็เปลี่ยนเพลงได้สะดวกสบายมากนะคะแล้วก็ เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วเนี่ยเวลาใครโทรเข้าโทรออกนะคะกดรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยอันนี้ก็คือสะดวกสบายอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะแต่เลขไมล์เขาน้อยน้อยแบบน้อยจริง สี่หมื่น เธออันนี้คือไมล์แท้และแน่นอนนะคะเพราะว่า เจ้าของเนี่ย เจ้าของเดิมเนี่ย มาขายรถเปลี่ยนเป็น Mitsubishi Xpander ไปก็ก็ยังคงความเป็น Mitsu อยู่นะคะเพราะมองว่าเขาบอกว่า Mitsu เป็นรถที่อ่าสมรรถนะการขับโอเคแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันโอเคเลยแต่แค่เขาเปลี่ยนรถที่มันใหญ่ขึ้นความเป็นครอบครัวเขาใหญ่ขึ้นเขาก็ซื้อรถเจ็ดที่นั่งไปแล้วก็เอาคันนี้มา turn นะคะรถไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเลขไมล์ก็น้อยจริงนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยใช้แค่เอาไปรับส่งลูกไปโรงเรียนแค่นั้นเองบอกแล้วว่ามันเหมาะจริงๆเหมาะกับกลุ่มแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนักศึกษาที่แบบว่าเพิ่งมีรถคันแรกอะไรอย่างนี้เอออันนี้เขาเหมาะจริงนะคะเพราะว่าเขาประหยัดทุกอย่างเลย <laughs> ประหยัดน้ำมันประหยัดค่างวดในกระเป๋าประหยัดพื้นที่จอดนะคะแล้วก็แบบกระทัดรัดอะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะที่คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ ช่องแอร์ก็มีสี่ช่องด้วยกันเย็นฉ่ำนะคะหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ มันอ่าลูกเล่นไม่ได้มีเยอะนะคะทุกคนก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth แค่นั้นเลยนะจ๊ะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth เชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงจากโทรศัพท์เราได้แค่นั้นเลยนะคะ แอร์นะคะเขาก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะเป็นแอร์มือหมุนอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นความเย็นของแอร์อันนี้ความแรงของลมแล้วก็เป็นโหมดต่างๆนะคะแล้วก็ระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วก็จะเป็นอ่าเอาอากาศวนในรถอากาศจากข้างนอกเข้ารถนะคะแบบนี้เลยเนาะ อ่าต่อไป เขาโอ๊ยอันนี้อะไรอ๋อระบบ auto stop นะคะอันนี้เขาก็จะมีระบบ auto stop นะคะเวลาที่คุณเปิดโหมดนี้ปุ๊บใช่ไหมเขาก็เวลาที่คุณจอดติดไฟแดงอ่ะรถเขาก็จะดับแต่เพียงแค่คุณแตะเบรกหรือขยับพวงมาลัยรถก็สตาร์ทเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็นการประหยัดพลังงานของตัวรถไปในตัวด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จแบตนะคะวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะคะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะนี่เวลาขึ้นเขาลงเขาก็ตบมาที่ L เลยอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะคะ อ่า ลืมตรงนี้ไปเลย มีช่องแปลงไฟให้ด้วยนะคะ เอาไว้เสียบอ่าชาร์จแบตนะคะ หรือจะเป็นกล้องติดหน้ารถยนต์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ เบรกมือนะคะอ่าแต่นี้ก็จะมีที่วางแก้วนะ แล้วก็นี่เลยเราชอบตรงนี้ค่ะ เป็นคนขับรถที่รู้สึกว่าฉันจะต้องเอาแขนเนี่ยวางข้างเบาะ อันนี้น่ารักนะ ตอบโจทย์ เพราะว่าเป็นคนที่ขับรถแล้วรู้สึกว่า เนี่ย เชื่อว่าหลายคนก็เป็น อ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นแน่นอน ชอบเอาแขนพักตรงนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดที่ที่รถจะไม่มีที่พักแขนก็คือจะเป็นที่กล่องเก็บของตรงกลางใช่ไหมก็จะเอาวางตรงนี้แหละ เออ อันนี้มีที่พักแขนมาให้นะคะ ปรับระดับได้ด้วย อันนี้สุด นี่ จะเอา จะให้ จะให้ระดับไหนได้หมดเลยนะคะ เออ สะดวกสบายดี ชอบชอบชอบ อ่ะ ประมาณนี้ เราชอบประมาณนี้ นะขับรถ นะ มันเลิศนะ เลิศมากนะคะ ทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะคะ ก็ลองมาสัมผัสตัวจริงน้องได้นะคะ แอร์แบ็ก คู่หน้านะคะ ระบบความปลอดภัยต่างๆมีครบนะคะ ระบบ เอ บี เอส นะคะ แอร์แบ็ก มีครบนะคะ ม่านบังแดด มีกระจกไว้ส่องความสวยทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะจ๊ะ นี่ เลิศนะคะ ไฟเก๋งนะคะ ก็จะอยู่ตรงกลาง ไฟเก๋งจะมีแค่ดวงเดียวนะคะ อาจจะแบบว่า บางคนอาจจะแบบว่า โอ้ สว่างน้อยจังเลย อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ภายในก็ไม่ได้แคบแล้วก็ไม่ได้กว้างจนเกินไป ถือว่ากำลังเหมาะกับรถ ECO CAR นะคะ ตัวเบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ มีลวดลายตรงกลางนิดนึง เบาะนุ่มนั่งสะดวกสบายนะคะ นี่แหละด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แคบจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้กว้างจนโอเวอร์เวอร์วังอลังการ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบความมินิมอล เออ มินิมอล มินิ มินิ อะไรอย่างเงี้ย เล็กๆ น่ารักนะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ Dynamic Shield ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่ร้อย กว่ากิโลแค่นั้นเองนะคะ เลขไมล์น้อยมาก ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นาน หนึ่ง ปีและ หนึ่งหมื่น กิโล มีบริการฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ค่างวด ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน นะคะ ประมาณ ห้า ใบเทาเท่านั้นนะคะ ค่างวดประมาณ ห้า ใบเทา ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ยิ่งถ้าเกิดคุณเครดิตดีด้วยนะ โอ้ยสบาย ฟรีดาวน์ได้สวยๆ จึ้งๆ ตาแตก แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ขับฟรี สี่สิบห้า วันด้วย เออ โปรโมชั่นดีมาก แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจะมอบให้ รอฟังให้ดีว่าโปรโมชั่นอะไรนะคะ อ่า อาจจะไปโปรโมททางเพจ Facebook เนาะ ว่าเป็นโปรโมชั่นอะไร เพราะฉะนั้นคุณจะต้องติดตามพวกเราให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube หรือจะกดเข้าไปที่ Facebook นะคะ เพจรถยนต์มือสองนะคะ ไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ส่วนช่องทางของ YouTube ถ้าใครบอกว่าเนี่ยพี่พี่ดูรีวิวจาก YouTube มาเลยน้องจะให้อะไรพิเศษพี่คะบอกเลยว่าหนูมีพิเศษให้พี่แน่นอนนะคะเพียงแค่พี่มาซื้อรถกับหนูแล้วบอกว่ามาจากคลิปใน YouTube นะคะมาจากคลิปนี้นะคะแคปหน้าจอมาได้เลยจะทักมาช่องทางไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พี่หนูให้โปรโมชั่นพิเศษก็คือน้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยเออในวันที่คุณรับรถนะคะจะซื้อเงินสดหรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์บอกว่าดูมาจาก YouTube ดูมาจากการรีวิวรถนะคะรับรองว่าให้ ให้ที่ไม่ได้แปลว่าภาษาญี่ปุ่นนะให้น้ำมันเต็มถังกลับบ้านไปเลยค่ะคุณขาได้โปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้ไปเลยนะคะหนูจะรอทุกคนอยู่ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจรถยนต์คันนี้นะคะก็มาจับมาจองเป็นเจ้าของมาลองสัมผัสน้องดูก่อนมาดูความสวยงามของน้องมาดูความน่ารักกระทัดรัดมินิมอลของน้องก่อนแล้วคุณจะหลงรัก Mitsubishi Mirage หลายคนก็บอกว่าโอ้รถเล็กขับไม่สะใจเธอเขาเคยพาฉันไปถึงภูทับเบิกมาแล้วจ้ะฉัน บอกได้เลยว่ามันประหยัดเงินในกระเป๋ามากๆค่ะคุณขาอันเนี้ยกล้าพูดกล้าการันตีเพราะ สัมผัสมาแล้วจริงๆว่า Mitsubishi Mirage นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะอ่ะอันนี้ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองไปนั่งด้านหลังเมื่อกี้ที่เราอ่าที่ดูกันไปตอนต้นคลิปก็คือจะมีการพับเบาะให้ดูแล้วนะว่าเฮ้ยขนของได้จริงนะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะลองไปนั่งดูว่านั่งแล้วสะดวกสบายขนาดไหนไปกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะทุกคนค่ะอย่างที่บอกว่าน้องไม่เล็กอย่างที่คิดคือนั่งแล้วรู้สึกสะดวกสบายนี่ช่วงเล็กโซนต่างๆนั่งได้สบายแน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าเคยสัมผัสมาแล้วความเขาเรียกว่าอะไรสะดวกสบายเรื่องประหยัดน้ำมันตอบโจทย์จริงๆนะคะกับ Mitsubishi Mirage คันนี้ค่ะ ใครอยากจะลองมานั่งมาลองนั่งกันได้เลยนะคะนี่ช่องใส่กระเป๋านะคะอาจจะดูตื้นไปนิดนึงนะคะแต่ก็มีมาให้ครบนะคะนี่มีที่แขวนของมาให้ด้วย ใครที่แบบซื้อน้ำซื้ออะไรมากินนะคะก็สามารถเอามาแขวนได้ด้วยนะคะนี่ที่โหนมีหมดระบบความปลอดภัยมีติดตั้งคาร์ซีทได้ปกติเลยนะคะอ่ะเอาเป็นว่า น้องก็มีความน่ารักตะมุตะมิตามภาษาของน้องนะคะ Mitsubishi Mirage นะคะลำโพงนะคะรอบคันนี่มีทั้งที่แผงประตูซ้ายขวาหน้าหลังคือครบเลยนะคะเอาง่ายๆคือนั่งข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าแอร์จะไม่ถึงนั่งข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ยินเสียงเพลงคือได้ยินแน่นอนแอร์เย็นแน่นอนนะคะเพราะว่า น้องเขามีความมินิมอลของเขาอยู่แล้วนะคะเอาถ้าใครสนใจอ่ะก็มาดูตัวจริงก็ได้แล้วกันมาลองนั่งมาลองสัมผัสดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะคะว่าน้องเนี่ย ห้องเครื่องแบบสะอาดรถเดอ perfect ขนาดไหนนะคะบอกแล้วว่าซื้อรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่มีแต่คำว่าพร้อมใช้งานเท่านั้นนะคะโอเคไปหน้าห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะ บอกแล้วว่านี่เห็นไหมทำความสะอาดมาให้อย่างดีรถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นเครื่องสามสูบนะคะ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ ตอบโจทย์เรื่องความประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ และอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ ทุกจุดทุก mark ทุกการสแตมป์นะคะ คือเดิมหมดเลยค่ะนี่เดิมทั้งคันเลยนะคะน็อตไม่เคยผ่านการถอด ไม่เคยผ่านการขันมาเลยนะคะ แม้กระทั่งแต้มสีหัวน็อตก็ยังคงแบบชัดเจนแจ่มแจ๋วนะคะรถเดิมๆไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุเลยคานหน้านะคะคานเดิมหมดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบถึงมือคุณนะคะ เราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรวจเช็คแบตเตอรี่ ตรวจเช็คหม้อน้ำตรวจเช็คน้ำยาแอร์นะคะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหน้าเครื่องเราตรวจเช็คให้หมดเลย เป็นรถที่พร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ อย่างแบตเตอรี่นี่ก็ต้องตรวจเช็คนะ เพราะว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟหรือว่าคุณเสื่อมคุณภาพ เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีค่ะ เห็นไหมเนี่ยทุกคนดูได้เลยนะความความเดิมของเขานะคะ แผ่นกันความร้อนนี่ยังแบบ ร้อยจะบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ เพราะว่าแทบจะไม่มีชำรุดเลยนะคะ ขอบฝากระโปรงต่างๆ เม็ดอาร์ค mark เดิมทุกจุดนะคะอ่ะเอาเป็นว่าใครอยากจะชมความสวยของน้องนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่บอกเลยว่าเดิมๆแน่นอนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนค่ะ การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะว่าซื้อรถที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนน้องขนาดเล็กตัวเล็กสเปคใครบ้าง นี่บอกแล้วไงว่าวันนี้เราจะเอารถที่เป็น ECO CAR ประหยัดน้ำมันประหยัด ที่จอดรถแล้วก็ประหยัดในเรื่องของค่างวดด้วยนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะกับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นหน้า Dynamic Shield เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่วันนี้ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลย ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ แล้วก็รับประกันเครื่องและเกียร์ยาวนาน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลไปเลยค่ะ ไม่พอแค่นี้นะคะ ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย แล้วก็ก่อนส่งมอบให้นะคะ เราเช็ครถให้มากกว่า สองร้อย จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อย่างเรียบร้อยค่ะ รถพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาดูตัวจริงของน้องกันได้นะคะ ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ ใครมาไม่ถูกก็สามารถไปขอแผนที่นะคะ ลิงก์แผนที่ลิงก์เส้นทางได้นะคะ จาก Google เลย หรือว่าจะทักแชทหาน้องแอดมินของเราก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ รถยนต์มือสองไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ หรือจะเป็นใน ไลน์ แอดนะคะ แอท เอ็ม ซี เก้าเก้า ค่ะ และสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ หรือจะรีบด่วนสายด่วนสายตรงนะคะ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า แปด เก้า หก แปด ค่ะ สามารถติดต่อพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ มีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจรถยนต์มือสองนะคะ อย่าลืมนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่เพราะเราขายแต่รถที่ดีเท่านั้นนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าเกิดถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด subscribe พวกเราไว้ด้วยเนาะจะได้รู้ว่า มีรถอะไรเข้ามาใหม่นะคะ อย่างวันนี้นี่พาน้องเล็กมาแนะนำนะคะ เขาเพิ่งมาใหม่เลย ราคาถูกตาแตกถูกกว่าที่อื่นอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าใครสนใจรถยนต์มือสอง นึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่เพราะเราขายแต่รถที่ดีเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะมินแล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอารถอะไรมารีวิวให้ดู โปรดติดตามกันให้ดีๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบนางฟ้าอ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะตามหา